สวัสดีค่ะ คนไกลไปตุกเจโลนะคะ ยังอยู่ที่อิฟซัมเดิม จะบอกว่าด้านบนนี่คือเป็นพระราชวังของเมืองบาร์เซโลนานะคะ ซึ่งมันต้องเดินขึ้นไปสูงมาก ต้องไต่ระดับขึ้นไป เจโลขึ้นไปสองหนแล้วไม่อยากขึ้นก็เลยเอาถ่ายแค่นี้พอนะคะ ให้เพื่อนๆเห็น แล้วกำลังเดินลงไปนะคะ ข้างบนจะบอกว่าสวยนะคะ จะบอกว่าแต่ว่าเจโลขึ้นไปแล้วสองครั้ง แล้วขี้เกียจขึ้นละ แล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยลงข้างล่างดีกว่า รีบกลับโรงแรมแล้วก็ไปงีบนิดนึงงีบนิดนึงเพราะคืนนี้มีปาร์ตี้ต่อนะคะ จะบอกว่าความสวยงามของต้นสนของประเทศสเปนเนี่ย มันเป็นเหมือนกิมมิคของประเทศเขานะคะ สวยมาก โดยส่วนตัวเนี่ยเจโรชอบมากเลย ต้นต้นสนสเปนเนี่ย มันมีอะไรที่แบบโดยส่วนตัวมีความมีความรู้สึกให้ความเป็น Spanish สูงมากเลย ชอบมากเลย จะบอกว่าเสียงไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ย ต้องไปหาซื้อยากินละเพราะเมื่อคืนปาร์ตี้มาแล้วก็บอกว่า โอ้โห ควันเยอะข้างในเราไอ ตื่นเช้ามาเจ็บคอ จริงๆว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปแล้วมันเย็นแล้วแล้วไม่อยากขึ้นนะคะ เอาไว้รอบหน้าละกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น center เป็นโอทาวนะคะ เป็นท่าเรือนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Hard Rock Cafe เป็นร้านอาหารต่างๆนะคะ จะอยู่ในย่านนี้กันอยู่ในซอกเนี่ยค่ะ แต่ว่าเจโรจะข้ามถนนนะคะ จะไปซื้อร้านยาหน่อยจะไปหายาแก้ hangover หน่อย เพราะว่าถ้าไม่ได้ยาเนี่ยแย่แน่เลยเพราะว่า อย่างที่บอกในคลิปก่อนนะว่าเจโรแบบเมื่อวานกินข้าวน้อยมาก แล้วก็น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก็ไปเที่ยวด้วยแล้วไม่มีแรงแล้วก็แบบก่อนหน้านั้นก็เหมือนแบบ จะอ้วกแล้วก็ไม่อ้วกเงี้ยจริงก็ไม่ได้ดื่มเยอะนะแต่ว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อ้วกก็ไม่อ้วกถ้าอ้วกก็คงจะหายแหละอย่างเงี้ย ก็พออืดพออมอยู่แล้วก็มา อันนี้นะคะ ตรง center ของไอวิซ่านะคือ center ของเอ่ออีปิซ่านั่นเองนะคะไอวิซ่าหรืออีปิซ่านะคะ คือ center นะคะ center ภาษาสเปนเขาเรียก centro นะคะ รู้สึกว่าร้านขายยาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อันนี้จะมุ่งหน้าไปเส้นพยาเดนโบซาได้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะกลับโรงแรมที่เจโรอยู่นะคะ มันอันนี้เรียกว่าเส้นเอ่ออะไรเอสปาญานะคะ เป็นชื่อถนนชื่อเอสปาญานะคะ ถนนก็จะมีแบบ ให้บรรยากาศความเก่าแก่ของความสเปนอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มีร้านค้าใหม่ๆ อย่างเช่นเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเอออะไรเออเนี่ย ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขาย cosmetic อะไรเงี้ย ก็โผล่ขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจโลขออนุญาตไปหาร้านขายยาก่อน ร้านขายยาที่นี่ก็เรียกว่า pharmacy นะคะ pharmacy ก็คือร้านขายยานั่นเองนะคะ ที่เยอรมันร้านขายยาจะเรียกว่า Apotheke นะคะ จะเรียกต่างกันนิดนึง นะโอเคนะคะ ยังไงก็กันคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คนไกล by ตุ๊กเจโลด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหาทางกลับโรงแรมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ